เหมือนเราจะติดเฮ้ย What อันนี้ใครวะ ทุกคน เอ้ย นี่มันใคร นี่มันใครกัน นี่มันใครกัน เกือบผมออกไปในประตูแล้วเมื่อกี้นี้ ดีนะเนี่ยที่ผมดูในหน้าต่างก่อนว่ามันคือใครกัน เฮ้ย ผมไม่กล้าออกไปว่ะ ถ้าผมออกไปแล้วโดนจ้วกตายแล้วจะทำยังไงวะ ปึ๊กกึ่ง ปึ๊กกึ่ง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 สบายดี สวัสดีเว้ย ว้าย นั่นไงผมว่าแล้วลางสังหรณ์เฮ้ย เฮ้ย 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 มันเป็นบักไหนวะ อีกแล้ว What เอ้า ให้ผมหลบเหรอ เฮ้ย I'm so hungry I'm so hungry ข้าหิว ข้าหิว มันบอกเอ้ย หิวอะไรวะ หิวกาแฟเข้ามาสั่งดิ จะได้ทำกาแฟให้ อย่าบอกนะว่าหิว เฮ้ย อ้าว อีกแล้วดี เล่นอะไรอีกเนี้ย ฮะ Generator is broken again ฮะ อีกแล้วเหรอ เฮ้ย What ทุกคน มีเวลา ผมจะไปทางไหนดีวะ เฮ้ย มีเวลา มันไล่ผม มันไล่ผมตอนนี้ มันเดินมาหาผมแล้ว ที่เราไม่มีอ่ะ ขอจุกก่อน จุกก่อน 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 ไล่มาเลย ไล่มาเลย เอามาดิ มาดิ เอามาดิ มาดิ เอามาดิ มาดิ เอาไม่ไล่อ่ะ ฮะ เอาอ๋อ นี่ไง Say the truth พูดความจริง อ๋อ มีแล้ว แล้วก็ don't say the truth and run away ถ้าผมพูดความจริงจะเป็นยังไงนะ เอาลองให้ความจริงกับตำรวจนี่ไง มันให้เราเลือกนะสองฉากจบ เอาแบบแรกก่อนเนาะ Say the truth พูดความจริง เอา bad ending เหรอ The monster was actually the test subject อ้าว ผมโดนจับเพราะหา น่าจะหาว่าผมให้การเท็จแล้วให้ แล้วนึกว่า แล้วคงเขาหาผมเป็นบ้าแน่ๆทุกคนดูดิ bad ending อ่ะ What อะไรนี่ <laughs> ผมโดนขัง Thanks for playing my game โอเค ขอบคุณที่เล่นเกมผมมันบอก เศร้าเลยทีนี้ สวัสดีครับ ผมคือใจว้าเว และนี่ก็คือเกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า The Coffee Experience นั่นเองนะครับผม ประสบการณ์หลอน ในร้านกาแฟแห่งหนึ่งนั่นเองนะครับผมเอาละเฮ้ย อะไรบ้างเนี่ยให้เราทำอะไร Clean the coffee shop อ๋อทำความสะอาดร้านกาแฟ โอเคครับผม Clean บอกให้คลีนกะคลีน บอกให้ทำความสะอาดกะสิทำความสะอาด อะไรวะเนี่ยเล่นอะไรของผมเนี่ยฮะ เลิกงามยามดียามดึกๆอย่างเงี้ยผมจะชอบอัดคลิป มาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผม แล้วก็ ปล่อยคลิปประมาณสัก 17 นาฬิกาประมาณนี้แหละชอบทำคลิปตอนกลางคืนอะ เพราะว่าตอนเช้าไม่มีเวลา ตอนเช้าไม่มีเวลา ตอนเช้าไม่มีเวลา ต้องทำงาน ขายของ เก็บตังค์อะไรประมาณนี้อะ แล้วก็ค่อยจะมีเวลาว่างๆตอนประมาณ ตอนช่วงเย็นๆประมาณ 17 นาฬิกาเป็นต้นไป ก็เลยมีเวลาลงคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผม อย่าลืมนะครับ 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 คนที่เข้ามาดูช่องผมใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมอย่างแรกก็คือกดติดตาม สองมาก็คือกดแชร์ให้ด้วยเด้อ กดไลค์ให้ด้วย เอ๊ะ แล้วอะไรวะ แล้วละกัน ต่อไปคืออะไรเนี่ย โอเค now take out the trash โอเค ให้เราเอาขยะไปทิ้งนะครับผม เอาละ เอาขยะไปทิ้งหรือว่าเอาขี้เหงื่อไปทิ้งนั่นเองเนาะ เอาไป ทิ้งตรงไหน ทิ้งตรงไหน แล้วเก็บทีเดียวได้ปะวะ ค่อยยังช่วยหน่อย ไอ้แบบนี้เราสามารถแบบเก็บขยะได้ทีละหลายกองพร้อมกันดีดีดีบางแมปนี่แบบ ไอ้พวกเกมอะไรไม่รู้อะที่มันลงคำท้ายด้วย experience อะ ไม่ให้เราแบบทิ้งขยะแบบทีเดียวอะคือให้เราเก็บทีละชิ้นแล้วเอามาทิ้งทีละชิ้นอะซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบป่วยมากเลย แบบว่าผมขี้เกียจทำหลายๆครั้งนะสิ อ้าวเสร็จแล้วเหรอ นึกว่าให้เอามาทิ้งข้างนอกไม่ใช่เนาะ นะโอเค นี่ไง ยังไม่หมดเหรอ อ๋อ นี่ไงยังซ่อนอยู่ตรงนี้ยังแอบอยู่ตรงนี้ ไอ้ทำไมมาอู้งานตรงนี้ เจ้าขยะเอ๋ย เรียบร้อย โอเค ได้เรียง ยังตรงนี้ ยังตรงนี้ นี่มันร้านกาแฟอยู่ซอยแถวๆไหนวะเนี่ยฮะ ดูนะทุกคน ทำไมมันเปลี่ยวอะไรอย่างเงี้ย มันมาตั้งกลางแบบ ที่โล่งอะไรอย่างเงี้ย มันน่ากลัวรู้ไหม ใครมันจะมาแวะอุดหนุนวะเนี่ยร้านกาแฟ แต่ทำไมไม่เห็นลูกค้าเลยอะทุกคนคิดเหมือนผมไหม ทำไมลูกค้าหายไปไหนหมด หรือว่าเรา เป็นพนักงานทำความสะอาด เอ้ย อันนี้อะไร นี่แมวเหมียว เมียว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  นี่ผมเจอแมวเหมียวอยู่บนตู้อะไรเนี่ย ตู้อะไรนะ ตู้ทำเครื่องกาแฟเหรอ หรือว่าอะไร ฮะ โอเค Put the trash back to trash can อ้าวเหรอ เอาขยะไปทิ้งที่หลังร้านหรือเปล่าเนี่ย เหมือนเราจะติดเฮ้ย What อันนี้ใครวะ ทุกคน เอ้ย นี่มันใคร นี่มันใครกัน นี่มันใครกัน เกือบผมออกไปในประตูแล้วเมื่อกี้นี้ ดีนะเนี่ยที่ผมดูในหน้าต่างก่อนว่ามันคือใครกัน เฮ้ย ผมไม่กล้าออกไปว่ะ ถ้าผมออกไปแล้วโดนจ้วกตายแล้วจะทำยังไงวะ ปึ๊กกึ่ง ปึ๊กกึ่ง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 สบายดี สวัสดีเว้ย ว้าย นั่นไงผมว่าแล้วลางสังหรณ์ เสียงดนตรีหลอนมาเลยอะ นี่ไง เออ เอาถุงขยะมาทิ้งเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้นี้มันใคร ใครกันเนี่ยฮะ อย่านะเว้ย อย่านะ ผมเป็นคนดีนะ อย่าทำอะไรผมเลย ผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เอ้ย ไม่ใช่เนาะ ผมเบลอแล้วหลอนไปเองแล้ว ประตู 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 ประตูมันเปิดปิดเมื่อกี้นี้ตกใจ อ่ะ เรามาดู quest กันครับทุกคน มีออเดอร์เข้าแล้วหนอ ดู one order เอาอ่ะ โอเค ทำหนึ่งออเดอร์ สวัสดีครับผม กาย Hello can you give me a coffee ก็บอกเขาอยากได้กาแฟสักถ้วยอ่ะ โอเคไรครับผม เดี๋ยวผมจัดให้ครับผม เดี๋ยว ผมพนักงานชื่อใจนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำให้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูในร้านนี้เหรอ เฮ้ย ในร้านนี้ก็ เอ้ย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 ตรงนี้มันห้องอะไรวะ ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ มันบ่มีอย่างเลยในห้องนี้ แล้วจะเอากาแฟให้ได้ยังไงวะ ในเมื่อผม เฮ้ย มันทำยังไงวะ นี่ไง กดอะไรวะ คือกดอะไรไม่ได้เลยตอนเนี้ย Give him a coffee เอากาแฟให้ลูกค้า ได้เสียงอะไรวะ เดี๋ยวลองกดใหม่อีกทีสิ อันนี้ไง อ๋อ ชื่นใจ ชื่นใจมาก ขอบคุณมากนะไอ้หนู ไม่เป็นไรครับผม ยินดีเรียบใช้บริการครับผม ไปแล้ว โอเค ยังไงต่อทีนี้ จะมีลูกค้าคนไหนมาใช้บริการร้านเราไหม ร้านกาแฟใจวาเวนั่นเองนะครับผม เอาละ มา เรามาดู quest กันว่าให้ทำอะไรบ้าง ติ๊กตอก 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 เดี๋ยว เฮ้ย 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 มันเป็นบักไหนวะ อีกแล้ว What เอ้า ให้ผมหลบเหรอ เฮ้ย ไอ้ป้าเอ้ย Kill the rat Kill the rat the rat the rat มันหนูอะไรตัวใหญ่ขนาดนี้ฟ้า โอ้ ตกใจเมื่อกี้นี้ผมตกใจจริงๆนะทุกคน อะไรเล่น jump scare อย่างนี้เลย โอ้ อีหยังวะนี่ เดี๋ยวหัวใจวายตายเฮ็ดจังไดระบบทำหัวใจวายตายนี่คือสิบเล่นคลิปให้น้องๆได้ดูกันนะครับทุกคน เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงแล้ว ฆ่าหนู กำจัดหนู เรียบร้อย ว้าตกใจหมดเลยอะหัวใจวายตายแล้วแบบใครจะทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันล่ะเนี่ย ไม่มีผมอีกแล้วนะ ถ้าผมตายอะ เดี๋ยวผมมาดูออเดอร์ก่อนมีอะไรบ้าง Restock Coffee อ้าวเหรอ ให้เราทำการจัดแจงสต็อกใหม่ จัดแจงสต็อก coffee โอเค เรียบร้อย อ๋อ สาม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  สามกล่อง เติมกาแฟ รีไซเคิลใหม่ รีไซเคิลใหม่ เรียบร้อยครับผม restock coffee เรียบร้อยแล้ว มีอะไรอีกไหม Kill the rats เอาฆ่าหนูอีกแล้วฆ่าหนูอีกแล้วเฮ้ย เป็นงานถนัด งานถนัดของผมเลย เรียบร้อย ผมจะเอาหนูไปย่างกินนะครับผม จะไปทำผัดเผ็ดหนูนั่นเองนะครับ <laughs> เอาละ มาตรงนี้ เรียบร้อย อุ้ย นี่ใคร นี่ใคร ของเล่นผมเหรอ ไฮเอ้ย มีซ่อนด้วย อ้าวทำไมกดไม่ได้ กด E แล้วไงเนี่ย I don't need this right now โอเค ตอนนี้ผมยังไม่ต้องการที่จะซ่อน โอเค มิน่าล่ะผมกดทีไรมันก็ไม่ได้ น่าจะแบบตอนช่วงใกล้จบเกมแล้วมั้ง ต้องที่ทำให้เราสามารถซ่อนได้ อันนี้ไงอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ นี่มันหนูอะไรวะ <laughs> เคลื่อนไหวแบบ โอ้โห แบบเหมือนมันเต้นน่ะ หนูเต้นปะเนี่ย เอายังไม่เสร็จอีกเหรอ อ่ะ โอ้เกลื่อนเลย ในนี้ก็มีอีก2ตัวอ่ะทุกคน คุณผู้ชมครับ ในนี้มีอีก เอ้ย ในนี้มี3ตัวเลยอะ หนูเยอะแยะมากมาย อ่ะ มีออเดอร์ใหม่มาแล้ว มีอะไร Error ฮะ Fix the generator เอาอีกแล้ว ซ่อมไฟข้างหลังบ้าน เดี๋ยว ผมดูก่อน มันบอกว่าอะไรวะ I'm so hungry I'm so hungry ข้าหิว ข้าหิว มันบอก เอ้ย หิวอะไรวะ หิวกาแฟเข้ามาสั่งดิ จะได้ทำกาแฟให้ อย่าบอกนะว่าหิว เฮ้ย อ้าว อีกแล้วดิ เล่นอะไรอีกเนี้ย โอ้ อย่าบอกนะว่าจะมาไล่ผมอะ แมวนะ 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 เฮ้ย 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 ฮะ Generator is broken again ฮะ อีกแล้วเหรอ เฮ้ย What ทุกคน มีเวลา มันจะไปทางไหนดีวะ เฮ้ย มีเวลา มันไล่ผม มันไล่ผมตอนนี้ มันเดินมาหาผมแล้ว เดินมาผมแล้ว ผมทำไงดี เฮ้ยผมหลบไม่ได้ป่ะ แถวนี้มีที่หลบไหมวะไม่มีที่หลบอ่ะ ไอ้บ้าตายเอ้ยที่หลบไม่มีอ่ะ ขอจุกก่อนจุกก่อน จุกก่อน จุกก่อนจุกก่อน ไล่มาเลยไล่มาเลยเอามาดิมาดิ เอามาดิมาดิ เอามาดิมาดิ เอาไม่ไล่อ่ะ ฮะ เอา อะไรวะเนี้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ฮะโทรมาจากไหนวะ ไหน อยู่ข้างนอกเหรอ อ่ะ ใครรับวะ อะไรผมเข้าไปอ่านก่อนอ่านไม่ทันเมื่อกี้นี้ เลือกฉากจบ อ้าว ให้ผมเลือกไง ให้ผมซ่อนไหม ยังซ่อนไม่ได้มาตอนนี้ อะไรกันจบแล้วเหรอ เดี๋ยวเลือกฉากจบแบบไหนวะ ให้เลือกฉากจบแต่ผมจะจบแบบไหน อ๋อนี่เหรอ มีเราไปซ่อนด้วยนะ เอาลองดูถ้าผมไปซ่อนมันจะเป็นยังไงนะครับทุกคน เอาลองดูลองดู เอาแล้วกดซ่อนไม่ได้อะ เฮ้ยอีอย่างนี้ อ่ะหนานี้ ถ้าผมออกไปข้างนอกนะ โอ้ นี่มันก็กลางวันแสกๆนี่นาทำไมเจ้า มันไม่เป็นกลางคืนอะ แล้วแบบเจ้าฆาตกรเมื่อกี้นี้มันไล่ผมแบบไล่ตอนกลางวันแสกๆเลยนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าทำอะไรได้บ้างเนี่ย ให้ผมเลือกฉากจบนั้นเลือกแบบไหน เฮ้ย ไม่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำอะไรไม่ได้เลย บั๊กเปล่าวะเนี่ย ติดบั๊กหรือเปล่าวะ อ๋อ นี่ไง Say the truth พูดความจริง อ๋อ มีแล้ว แล้วก็ don't say the truth and run away ถ้าผมพูดความจริงจะเป็นยังไงนะ เอาลองให้ความจริงกับตำรวจนี่ไง มันให้เราเลือกนะสองฉากจบ เอาแบบแรกก่อนเนาะ Say the truth พูดความจริง เอา bad ending เหรอ The monster was actually the test subject เอาผมโดนจับเพราะหา น่าจะหาว่าผมให้การเท็จแล้วให้ แล้วนึกว่า แล้วคงเขาหาผมเป็นบ้าแน่ทุกคนดูดิ bad ending อ่ะ What อะไรนี่ <laughs> ผมโดนขัง Thanks for playing my game โอเค ขอบคุณที่เล่นเกมผมมันบอก เศร้าเลยทีนี้